พิมกำลังไปหาซื้อของท่ามกลางความวุ่นวายในตลาดท้องที่คึกคัก สายตาของพิมจ้องไปที่การหาเงิน ซึ่งการต่อสู้เงียบๆระหว่างความเย้ายวนและความซื่อสัตย์ รอยยิ้มอ่อนโยนของนกเป็นการกระตุ้นอย่างเงียบๆ เพื่อนำพิมไปสู่เส้นทางของความซื่อสัตย์ พิมนำเงินส่วนเกินมาคืน ทำให้แม่ค้าได้รับความขอบคุณและคำชื่นชม หมิวมองดู ดวงตาของเธอสะท้อนถึงความชื่นชมต่อความซื่อสัตย์อันไม่สั่นคลอนของพิมในช่วงพัก พิมกับมิวนั่งอยู่ในห้องเรียน และเห็นแซมถูกล้อมรอบไปด้วยเด็กๆที่ตกว่าการเยาะเย้ยของพวกเขาทวีความรุนแรงขึ้น โดยชี้ไปที่รองเท้าเก่าของแซม ซึ่งความทุกข์ของเขาสามารถสัมผัสได้ชัดเจน พิมพ์พูดด้วยน้ำเสียงปลอบโยน เฮ้ แซม อย่าปล่อยให้พวกมันเข้าถึงตัวเธอได้ รองเท้า เธอเท่ดีนะ มิวเข้ามาชวน เย่อยากเล่นกับเราไหม เราเล่นแท็กกัน แซมเบิกตากว้างด้วย ความประหลาดใจ จริงเหรอ คุณอยากให้ฉันเล่นเหรอ พิมพ์ตอบกลับอย่างตื่นเต้น แน่นอน ลุยเลย พวกอันธพาลเฝ้าดู โดยที่คำเยาะเย้ยของพวกเขาถูกทำให้เงียบลงเมื่อพวกเขาแยกย้ายกันไป และพลังของพวกเขาก็ลดน้อยลง เพราะความอบอุ่นของมิตรภาพ พิมพ์กับมิวนั่งเคียงข้างกัน โดยความสนใจของพวกเขาถูกครอบงำด้วยแสงจากแท็บเล็ตของพวกเขา พิมพ์ยกแท็บเล็ตของเธอขึ้นเผย ให้เห็นความเห็นอันโหดร้ายเกี่ยวกับงาน ศิลปะของเพื่อนร่วมชั้น ใบหน้าของมิวส์มืดมนลงด้วยความโกรธ เมื่อเธออ่านถ้อยคำอันเคียดแค้น